กับนางเอกหน้าหอมแก้ม น้องแอมปริญญาครับ
ยกมือขึ้นวันทา เมื่อมาอยู่หน้า เวที ไม่ลืมน้ำใจ ไม่ตรี ปราณี และมีเมตตา
ติดตามไปด้วยสโนไวท์ไม้หอมครับ คิวซี่ไมทองคำ และแมวทองวิสกี้ครับ
เป็น แฟนที่นั่ง ชม เรื่องรมสุขสมอุรา ไกล ไกล ได้ตามมา ปริญญา พา ชื่น ใจ
อีกสักครู่นะครับพบกับนางเอกจันทราดาราทิพย์ครับสักครู่เดียว
จูดี้
ฝากชื่อ เป็นสื่อกลาง คนทางอันยาวไกล ตามดู อยู่เรื่อยไป ปลื้มใจ ที่ได้ เจอกัน
หวานแหววกันไปเลยทีเดียว
คนนู้นนะคะเขาถนัดลำอย่างเดียว
โอ้ยถือไม้น่าจะมีส่วนร่วมนะคะ
โอ้ยมีด้วยเหรอวันนี้
เขาถือไม้อยู่นะคะคุณ
ฉันลืมมองไปเลย
ลักษณะจะมีบทบาท
หลายปีที่ ผ่านไป หัวใจ ได้
เห็นไหม
ผูกพัน
ยังไม่ทันร้องเลย
สดชื่น ทุกคืนวัน แอมนั้น ไม่มี
ไม่รับ
เปลี่ยนแปลง
เขาให้มารับด้วยตัวของตัวเอง นี่ว่ากูจะได้ออกนี่กูแต่งหน้าลบไป3 รอบแล้วเนี่ย
ลิเกเยอะ
ยกมือขึ้นวันทา เมื่อมา ทำการแสดง
น่ารัก เป๊ะ
อดนอน
ไม่อ่อนแรง ขอแสดงให้ท่านได้ชม
เอ
เสียงดีซะด้วย
อ ลูกเสือลูกตะเข้
ไป หายไปพักหนึ่งเล่นเสียงได้ด้วย
กูถ้ากูรู้ว่าตกเวทีแล้วสมองดีขนาดนี้นะกูตกตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย
โอ้2 ปีแล้วกราบขอบพระคุณนะคะไปแล้วอ๋อฝากขอบพระคุณแม่โอยค่ะแม่โอย
เหมือนเรือลำน้อย อย่าปล่อยให้ลอยตามลม
สมาธิดี
ใช่ค่ะ
ยกมือแล้วขึ้นพนม กับผู้ชมต้องหน้า
น้องสโน
เวที
กราบขอบพระคุณคุณป้านะ
ได้รางวัลเยอะเดี๋ยวเอาค่าแต่งหน้ามาด้วยนะ500
โอ้ยแพงจัง
จะไปโรงเรียนเก็บไว้ไปโรงเรียน
ไม่รู้เข้าไปเอามา500ค่าแต่งหน้า
เฮ้ย
บอกไม่ให้แล้ว
มึงกับกูไม่มีอะไรร้องเลยเขาหลังมึงให้อาจารย์หมีแต่งหน่อยนะ
สงสัยกูต้องพีกายกูให้อาจารย์หมีแล้วแหละ
โอ้ได้เลยชั่วโมงนี้เอาหมีได้เลย
กูต้องพีกายให้อาจารย์กูจะได้เพลงมาร้อง
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมด้วยไปคะองค์หญิงไปรับรางวัลก่อนน้องสโนไวท์
สโน
น้องสโน
พูดอะไร มากมายเนี่ยฮะ
อะไรไปคะองค์หญิง
อะไรเป็นอะไรอีกล่ะองค์หญิงเป็นอารมณ์ไม่ดีเลยอะ
องค์หญิงอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีสิ
อ๋อไปรับรางวัลก่อนน่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอารมณ์ดีแล้ว
เดี๋ยวอารมณ์ดีนะเพคะองค์หญิงงงไม่ค่อยสบายด้วยไม่ค่อยได้โดนไม่ค่อยได้กัดไง
ไปรับรางวัลไป
ไม่ค่อยมีแรง
ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ
ค่ะ
นางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญานะคะ
ให้นางเอกก็ต้องให้นางโจ๊กด้วย
พร้อมกับดาวตลกคิวซี่หน้าขยี้มากเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
แมวทองพุสกี้หน้าเบลเลอร์ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องพูด หน้าเบลเลอร์ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
นางเอกรับด้านซ้ายด้วยนะคะนางเอกคะไหวไหมคะน้อง
ด้านซ้ายด้วยค่ะ
เกือบไม่ไหวแล้วพี่
เอามาหมดเลยลูกมาหมดเลยคุณพี่เขารู้
เสียงไปแล้ว ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพี่คะ ได้ไม่ได้ต่อแถวไว้ก่อน มันเป็นธรรมเนียมนางเอกได้นางโจ๊กก็ต้องได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้ว
ป่านนี้ทำไมเจ้าพี่ยังไม่กลับมาอีก
เดี๋ยวก็เข้ามาเพคะ
จริงไหมองค์หญิงองค์หญิงใจเย็นๆนะคะแหม
พระใจเย็นๆเอาไว้
ตั้งแต่แต่งงานเนี่ยยังไม่เคยเข้าหอกัน
นี่
อย่าเข้าหอ
พาให้เราสองคนหงอยเหงาไปด้วย
ชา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 
เสียงมาแล้ว
มาแล้ว
สูงจัง
ขนกูลุกเลยฟังเสียง
เสียงดีเหรอ
เพลงไม่ใช่
ใครเป็นคน
ฟังเพลงนี้ขนลุกนึกถึงอาจารย์
นู่นไงมึงน่ะไปยืนข้างรูปสิน่ะคิดถึงอ่ะ
ไหวไหม
ไป
ไหวไหม จ้ะ พี่เป็นหนุ่มเมืองก่อสุพรรณเที่ยวเราหนนดาน
โอ้ยแม่
แสนไกล
ชาชาชา
แสนไกล มาเจอแม่สาวสวยเหมาะสม สวยจริงแม่ กลม
โอ้ยแม่
จริงให้ตาย
ชาชาชา
จริงให้ตายจะพาเจ้าเดินน่าเสียให้เพลินอุรา ไปเที่ยวห้างซื้อผ้า
โอ้ยแม่
ชุดใหม่ๆชุดใหม่ๆว่าแอมจัง
ชาชาชา
ว่าแอมจ้า ลองไหวไม่โลนา
โอ้ยแม่
บอกมาไว
ชาชาชา
ร้องแล้วเสริมที
ชาชาชา
โดโดเรมี
คู่นี้ก็ร้องไปคนนี้ลำ
พ่อนักร้องนักรำเชื่อไม่ได้
ไม่
ชาชาชา
เชื่อไม่ได้ พระเอกลิเกเขาว่าเสน่ห์จัดยิ่งพอนพรัตน์
โอ้ยแม่
รู้นิสัย
ชาชาชา
รู้นิสัย รักไม่จริงชอบทิ้งขว้าง โอ้ จัง
โอ้ยแม่
หลายใจ
ชาชาชา
หลายใจ ว่าเรื่องเพลงชอย
โอเคไว้อยู่
ก็ถนัด อยากจะฟังลำตัด
โอ้ยแม่
จะจัดให้
ชา ชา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 
เดี๋ยวจะร้องลำตัดให้ฟังลูกศิษย์หวังเต๊ะ
เอ้ยแม่นก
ใครคะ
ยุงทอง
หวังตัง
ลำพองแผ่นหาง เอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแผ่นหาง จับอยู่ยอดสแกมาแลแลแลให้ละลาน
แม่ทองเอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแพงหางเอ้ยแม่นกยุงทองลำพองแพงหางจับยอดแกมาแลแลให้ละลาน
มาพบแม่คุณบุญพา มันถูกตาถูกใจ ทั่วเขต แดนไทย พี่เที่ยวไปหลายที
ฟังคำพี่นพรัตน์ ทั้งลำตัดเพลงช่อย แววเสียงกวน หวานใจ
ออกตูด
อยากฟังบ่อยๆจริงนะพี่
หน้ากูเสียงสูง
เก่ง
เพลงช่อยก็จัด ลำตัดก็เจ๋ง จะร้องเพ ก็เก่งจัง ไปเล่น ที่ไหน มาบ้างคงเดินทางทวนที
ขอโทษนะคะไม่ค่อยสบาย
ตอบไปตอบไป
ทั้งเมืองสิงห์เมืองสัน
นางเอกไม่สบาย
นครสวรรค์ปากน้ำโพ ทั้งบ้านแก้วหัวตะโก ทั้งโลงโมบาน ที่เคยไปอวดลวดลาย
ที่ไหน
มาหรือก็หลายตำบล ทั้งบางบัวทอง เมืองนนท์
โอ้
ถิ่นเลย
ไปถึงชุมชนหลักสี่
โหไปนู่นเลย
ไป
พี่เดินทาง
นู่นเลย
ตาพายุตาพายุ
มุ่งหน้า มาวัดป่าเลไล
โอ้มาที่นี่
มาพบ แม่สาวแก้มใส มันถูกใจตัวพี่ หญิงอื่นดาดดื่นไป เออ ใจ พี่ ไม่หมกมุ่น เพราะหน้าไม่โหนก อก ไม่นูน
ว้าว
มันกับแม่คุณคนดีแม่พอ ไม่นกยุงทองลำพองแพร่หางไม่นกยุงทองลำพองแม่หางจากยอดแก
อาจารย์สิเพชรแต่งเอาไว้
ชักต้อง
มาพบแม่ดอกปทุมรูปร่างเหมือนตุ่มสามโคก
ว้าย
ไม่
แยกไม่ออกเลยไหนหน้าไหนหลังเนี่ย
ปากไม่ดีนี่หว่า
เฉียบ
แฮ่
ใครวะ
ใคร มาเดินย้ายสายสะโพ
ทำไม
กคงมาจากโลกไฟสี
แม่ทำพูดมากปากเก่ง
ละจ๊ะ
โดยที่ไม่เกรงใจข้า ช่างเสกสรรพรรณนา ไอ้นี่ไม่บ้ามาปี มึงอย่ามาเก่งมึงอย่ามาเกาไปเลยไอ้เท่าหัวงู
เก่งไม่เก่งก็ไม่รู้ถ้าคำมีรู้แล้วไม่หนี
ว้ายโถยหน้ากระปุก
แม่อีลูกละกะตา
ไอ้ขนหน้าหมา
อีคนหน้าหมี
ไอ้หน้าถนน
อีคนสองคอง
หน้ากระดอง
อีโคกปากกะดี
ไอ้หน้าเรือจ้าง
อีหางเรือแจว
ไอ้หน้ากระแจว
อีเม็ดไปจี
เว้ยเถียงกูขับเลย
ดู กูในปากจัดจะบอกให้
เล่นกับมึงละอดสู้
เอาสีดำสีดำสีดำมั้ย
เล่นกับเดี๋ยวก่อนอ๋อไม่ใช่ ระแวงเล่นกับมึงละอดสู้
แบงค์ใหญ่ๆไม่ใช่ของเราหรอก
เล่นกับคนดูดีกว่า
นั่นแหละหนักไปกว่าข้ามึงไม่โดนห้าก็สี่
เฮ้ยหมายความว่าไง
มึงเล่นกูคนเดียวก็โดนแค่กูคนเดียว
กูไม่กลัวหรอก
เล่นกับคนดูข้างล่างก็โดนหลายคนเลยนะเนี่ย นี่ญาติเขาทรายเขาเมานะเขาเมา
โอ้โหเขาเมาอยากอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เล่นกับมึงเหรอ
กินเหล้ายี่ห้ออะไรเมาทนดม
เล่นกับคนดูดีกว่า
นั่นแหละหนักไปกว่าข้ามึงไม่โดนห้าก็สี่
เลิกกันเถอะเลิกสับประดนเอ๋ย
มาสิมาสิ
ไม่อยากมาปนเสียกับไอ้สัตว์
โอ้โห สั้นๆจะได้ใจความ
กูไม่ได้ด่าแม่ไว้ก่อน
ถ้ากูเลิกมึงได้ถนัดถนัดจะนัดอย่านัดแต่สามทีแม่พ่อ
ทำไม โอ้โห
เหี้ย
ตัดขาครับ
โอ้โหนี่
เชียบ
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยปิดไมค์ตัวในได้ไหมเนี่ย
กูว่าเมาว่ะ
นี่ถีบแล้วถีบข้างๆดิ
มามึงยังมึงต้องตัดล่างเลย
เหี้ย ถีบพับในเลย
ทำไม
เล่นเลยเกรงใจเขาบ้างเหนื่อยไหมเนี่ย
เก่งใจ
ทำไม
ฮะ
เกรงใจกูทำไม
เออ
มึงมาไม่ทันอาจารย์ศรีเพชรเลยไม่ได้แต่งแต่ว่ากูมีคู่จะให้มึงเกี่ยวนู่น
เออ นี่มึง
ใครอ่ะ
นู่น
ใครอ่ะนี่ใครวะเนี่ย
ภูมิใจเนาะแหมลูกศิษย์มากันเยอะ
แม่
ถ้าแกไม่ตายมันจะมากันไหม
เฮ้ย
มึงน่ะเล่นกับผีเดี๋ยวคืนนี้กูไปหักคอมึงน่ะ
มันพูดมีเหตุผลนะ
นี่
เออ
พูดถึงว่า
พูดดีไหม
อาจารย์
อาจารย์
ทำไม
ผมก็มีอาจารย์เหมือนกัน
เฮ้ยจริงอ่ะ
อาจารย์ผมนพรัตน์แต่งเพลงให้
อ๋
เพลงอะไรวะ
อาจารย์ครับ
อ
จริงๆเขาแต่งเพลงให้
จริงอ่ะเพลงอะไร
ไอ้นี่หน้ามันทุ่มๆดีว่ะ
มาคุยกับอาจารย์ก่อนเลยเพราะว่า
เอา
งานแบบนี้อาจารย์โอเคไหม
โอเค
เออ
เพื่ออาจารย์ตายผมจะได้ทำแบบนี้
ทำไม
อ้าวเป็นอาจารย์เราไง
ไอ้บ้ามึงพูดนี่เป็นลัง
ไม่ตาย
ทำไม
เออ
แล้วลิเกตายกันบ่อยด้วย
นี่มัน ใช่เลย
แต่เขายังขาดตัวโต๊ะก็คงเป็นมึงนั่นแหละ
พอดีกูไม่ว่างติดทำงานว่ะ
วินวิว พ่อเป็นนกเขาไงวินวิว
กูชอบตาว่ะตามันโตดีไว้เนี่ย
อย่างอื่นก็โต
อยากลองว่ะ
หัวใจหัวใจ
อยากโดนว่ะ
เอาสิ
ไปเล่นกูไปเล่นที่สระบุรีโคราชมา
เป็นไงครับผม
คนดูบอกว่าลิเกเป็นไงบ้างแม่กูนั่งอยู่หน้าเวทีเลยเจ๊ดำมหาชัย
อ๋อ
อ๋อ
ลิเกชัดชัยเล่นดีครับเล่นดีทุกตัวยกเว้นหัวหน้าตัวเดียว ไม่รู้ว่าเชียร์กูหรือว่า
ยังดียังดี เราไม่ดีคนเดียวช่างแม่งไม่เป็นไรขอให้คนในคณะดีด้วยกัน
นี่มีของเล่นใหม่ให้
มึงอย่ามามองแต่แบบนี้กูกลัวไอ้โจ๊ะน่ากลัว
ไอ้โก้ เหี้ยไอ้โก้น่ากลัวมึงฮะ
เอาไหม สวยด้วยแม่เอาบอกกูสวยด้วย
แม่รู้เปล่าสวยแบบเนี้ยเปิดมาเนี่ย ใหญ่กว่าผมอีก
อะไรใหญ่มึงพูดดีๆกูเป็นผู้หญิงนะ
อะไร
ต้นขานี่แม่
ต้นขาแม่เก๋คิดเยอะ
ออกกำลังกายบ่อยครับเต้นแดนเซอร์
เราจะเกี่ยวกันได้หรือยัง
ไม่ต้องรีบขอเลิกตี 3
เอาเหรอ
เหรอ
อาจารย์นั่งเฉยๆจะให้นับถือไหมนะ
ว้าย
นั่งเฉยๆจะเกี่ยวแล้วนะ
เกี่ยวแล้วเหรอ
กี่เรานัดเพลงอะไรกันไป
ฮะ
เรานัดอะไรกันไปเมื่อกี้
โอ้นวลละ
อ๋อ โอ้นวลละออ
จัดไป
น้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูที่จะอายไป
โอ้นี่ร้องเพลงนี้ดีกว่า ไวๆ
กัน
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกินจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเพลงไม่เหรอ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
นี่ อัจฉริยะ อัจฉริยะแก้ไขสถานการณ์
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นอะไร
อัจฉริยะ
คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่คอย
อะไร
ของเจ้ามันน้อยทกคอยมันจักกะจี
มึงร้องอะไรกันเนี่ยอีเฮียนี่ มึงร้องอีกทีเดียวโดนต้นตีนเพียงจึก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 
ฉันก็ไม่เสียใจหรอก มึงเถียงกูเลยเหรอ
เฮ้ยฮาวอ่ะ เดี๋ยวกูกลับไปบ้านขายเครื่องเพชรเลย
ไปเดี๋ยวรับรางวัลก่อนรับรางวัลจากแม่กูก่อน
ไอ้ที่ไหนเฮ้ยเวลากูร้องเพลงนี้กูไม่หาเหมือนมึงวะ
ขอบคุณ
กูไม่มีตรงเนี้ยพี่
เอาตอบรางวัลกูมึงไม่ดูแล้วเนี่ย
อ่ะตบข้อหมูไปแล้ว
ให้กันซะเลยนะครับเผื่อว่าวันเผาไม่ได้ไป
รอตายพร้อมมึงไอ้เหี้ยกูตายง่ายๆหรอก
ใครให้รางวัลไม่โฆษณาเขาหน่อยล่ะ
คนนี้ให้รางวัลเมื่อกี้นะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่บุญ
ตลกดัง
เขาขายอะไรนะเขามีกิจการด้วยขายอะไรอยู่
ขายปลาเผา
ปลาเผา
คุณแม่บุญธรรมนะคะคุณแม่ ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่เห็ดเผาะเชิญยิ้มหน่อยค่ะ
แม่ แม่ เนี่ยขายปลาเผาใช่ไหมอย่าไปกินเลยแม่
ทำไมอ่ะ
แคลอรี่มันเยอะดูแม่ค้าสิ กินจะไม่ไขมันตายนะแม่
ไม่เกี่ยวกัน
ไป พวกเจ้าไปได้แล้ว
ฮะ
จะเข้าหอกับ
ไปไหน
เอา
ศรีจันทรา
รุ่นนี้ยังไหวกว่า
จะไปเลยเหรอ
ไหวสิโธ่
ไปเลยเหรอ
มึงไม่ติดฝุ่นกูก็แล้วกันไป
โอ้ย ไม่ติดฝุ่นเลย
ไป
มานี่
อะ
เราจะมัวรอช้า
โอ้โห
ที่รักมานี่ที่รัก
เวลามีน้อย
มึงเอาเข้าไปสิ
ที่รักมากินก๋วยเตี๋ยวหลังโรงนี่
ไป
จะไปเลยเหรอ
กินให้หมดไม่ให้เขาได้กลับบ้าน
ไปเลยแล้วไง
ชื่นเอ่ย ชื่นจิต ชิดชม รวมพิรม สมรัก ปากใจ
จะคอยอยู่ เคียงข้าง วิหารไกล พี่หลอกนอกใจ ให้ชอบช้ำ
รับชมการไล่ลำ เสมอควงจากพระเอกนพรัตน์ไม้หอม และนางเอกหน้าหอมแก้มน้องแอมปริญญานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านที่ สละเวลาในค่ามานั่งประดับเกียรติผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับ ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับเป็นไปตามท้องเรื่อง
ขอบคุณสหายศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ๆขอบคุณน้องๆนะครับพวกเราเป็นตัวแทนของพระเอกรุ่งสีทองและพระเอกเสียงเพชรสีทองครับ คืนนี้ชมการแสดงให้จบเรื่องเลยครับ ขอบคุณพระเอกฟ้าประธานหอมหวนสอง ตอนนี้หน้าเป็นกวนอูแล้ว
ขอเดชะช้าก่อนฝ่าพระบาท
เฮ้ย ใครเนี่ย